สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีตัวอย่างมาฝากกันเช่นเคยนะคะก็จะเป็นตัวอย่างปากกานะคะสำหรับรอบจัดส่งรอบนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างงานโปรเจกต์นะคะก็สำหรับองค์กรนี้นะคะก็เลือกใช้เป็นตัวปากกาแบรนด์ Parker นะคะก็จะเป็นรุ่น Jotter Stainless นะคะก็มีหลากหลายสีนะคะเราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นะคะสำหรับตัวอย่างขององค์กรนี้เลือกที่จะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลย่อนะคะไม่มีชื่อหน่วยงานนะคะก็ สำหรับตัว Jotter Stainless นะคะก็จะทำออกมาทั้งตัวที่เป็น Stainless ล้วนแล้วก็เป็น Stainless สีนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะลองมาดูก่อนนะคะมีรุ่นอื่นๆให้ชมด้วยนะคะก็สำหรับอย่างตัวแรกตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตัว Parker Jotter เอ็กซ์ แอล นะคะสำหรับสีตัวนี้จะเป็นตัวสี Pink Gold นะคะก็สำหรับ Collection เอ็กซ์ แอล Monochrome ตัวนี้นะคะทำออกมาด้วยกันสี่สีนะคะก็จะเป็นตัวที่สีตัวด้ามกับสีแหนบนะคะอ่าเป็นสีโทนเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะด้ามเป็น Pink Gold นะคะสำหรับแหนบก็เป็น Pink Gold ลักษณะกลไกการทำงานใช้งานของตัวปากการุ่นพวกนี้จะเป็นทรงกดนะคะ เวลาที่เรา ทำชื่อก็จะได้สีออก ประมาณนี้นะคะสีเข้ากันกับตัวแหนบ Pink Gold นี้ตัวรุ่นถัดไปนะคะอย่างตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Pentel นะคะสำหรับ Pentel รุ่นนี้เป็นตัว twist ก็คือใช้การใช้งานแบบหมุนนะคะแล้วก็เป็นหมึกเจลนะคะเป็น Energel Twist นะคะสีตัวด้ามรุ่นนี้จะมีอยู่ด้วยกันประมาณหกสีสำหรับตัวนี้จะเป็น Red Color นะคะแล้วก็แพ็กเกจกล่องของเขานะคะก็มาเป็นกัวกล่องหนังสีแดงนะคะเป็นโลโก้ Pentel นะคะก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยอ่าสวยงามนะคะเราก็สามารถทำเป็นของขวัญวันครบรอบของขวัญให้แฟนได้นะคะก็จะสามารถใส่ชื่อหรือตัวเลขหรือสัญลักษณ์อย่างเช่นรูปหัวใจนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ารุ่นถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Parker Jotter London นะคะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่า Special นะคะก็คือเป็น Jotter รุ่นที่มีลวดลายพรีเมียมเพิ่มเติมขึ้นมานะคะลักษณะลายของเขาก็จะเป็นลวดลายอ่าประมาณนี้เลยนะคะตัดด้วยอะไหล่สีเงินนะคะตัวด้านบนตรงนี้นะคะเป็นอ่าสีออกแดงเรียบแบบนี้นะคะเวลาทำชื่อก็จะได้สีออกเงินเงินเข้ากันกับแหนบนะคะ อ่าตัวนี้ สำหรับตัวถัดไปนะคะเป็น Jotter เอ่อเป็น ไอ เอ็ม Parker ไอ เอ็ม นะคะสำหรับ Parker ไอ เอ็ม นะคะ รุ่น ที่เป็นลูกลื่นนะคะ ก็จะมีหลากหลายสี วันนี้ตัวอย่างที่นำมาให้ชมและลูกค้าออเดอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวสีนิกเกิลโครมตัวนี้นะคะ ตัดด้วยอะไหล่ทองนะคะ สองรุ่นนี้เป็นโมเดลเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละ generation นะคะ คราวนี้เราก็มาดูความแตกต่างนะคะ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นแรกที่ออกมานะคะ เวลาตัวด้ามของเขานะคะ อะไหล่สีทองจะค่อนข้างเยอะกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ความแตกต่างก็คือในส่วนของตรงแหนบนะคะ แล้วก็ตัวด้านบนอาจจะสังเกตเห็นนะคะ ก็คือเขาจะทำตรงนี้มายาวกว่าสำหรับตัวรุ่นตัวรุ่นใหม่ออกมานะคะ ตรงนี้จะสั้นกว่าเล็กน้อยนะคะ สีเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนะคะ จุดแตกต่างข้อต่อไปนะคะ ก็ตรงวงแหวนตรงนี้นะคะสำหรับตัวรุ่นเดิมนะคะ จะเป็นสีออกทองเล็กๆอย่างนี้นะคะ เขียนว่า Parker อ่า นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Parker นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราสังเกตจะเห็นเป็นวงแหวนสามวงซ้อนกันเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัวปลายหัวดินหัวปากกานะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเงินเข้ากันกับตัวด้ามเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีดำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงปลายจะเป็นสีทอง ใช้การใช้งานแบบกดเช่นเดียวกันนะคะ ก็รุ่นนี้ชื่อรุ่นของเขาก็คือ ไอ เอ็ม Nickel จี ที นะคะ แหนบทองนะคะ แต่ว่าเป็นคนละเอ่อ generation นะคะสำหรับตัวนี้ความแตกต่างของเขา สำหรับตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบรนด์ Artifact นะคะ ก็ Artifact ตัวนี้นะคะ ขนาดดูกระทัดรัดนะคะ ทรงด้ามเล็กนะคะ แต่เป็นรุ่น Multi Function นะคะ ก็มีทั้งดินสอ ปากกาน้ำเงินอ่าปากกาแดงนะคะ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะคะ แล้วก็ตัวที่ตูดของตัวด้ามนะคะ ก็จะมียางลบด้วยนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนไส้ได้ปกตินะคะ ก็คือหมุนตรงแกนกลางตรงนี้นะคะ ไส้ด้านในก็จะเป็นไส้ตัวขนาด Multi Function ไซส์เล็กนะคะ อ่าเวลาที่เราทำชื่อออกมาก็จะได้สีทองนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Artifact Trinity นะคะอ่า Black Crow อ่าตัว Black นะคะ ก็เป็นสีออกดำมุกๆนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ทองนะคะ อ่าแล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัว body พลาสติก ในส่วนของตรงนี้เป็นตัวโลหะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำชื่อในส่วนนี้ได้เช่นกันนะคะ รุ่นตัวนี้จะเป็นตัว Vector นะคะ Standard ก็ราคาย่อมเยานะคะสำหรับตัวนี้มีอยู่หลายสีนะคะ ตัวอย่างตรงนี้เป็น Vector Standard Red Color นะคะ ตัวด้ามสีแดง แล้วก็ถัดมานะคะตัวงานโปรเจกต์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Jotter Stainless นะคะ ก็อย่างตัวสีตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ ก็ชื่อของเขาคือตัว Jotter Stainless Broad Street นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตรงสีน้ำเงินเข้มตรงนี้นะคะ จะเป็นสี Royal Blue นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสี Waterproof นะคะ อ่า แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีตัวสีที่เป็นสีสแตนเลสล้วนนะคะ อะไหล่ทองนะคะ แล้วก็สแตนเลสล้วนอะไหล่เงินนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า อ่ะ เดี๋ยวให้โชว์ว่าที่ลูกค้าออเดอร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด อ่า หลากหลายสี เดี๋ยวเราดู อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง อ่า เดี๋ยวเราดูนะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้จะเป็นตัว Jotter Stainless ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีในส่วนของ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว สแตนเลสนะคะ อะไหล่ทองนะคะ ตัวด้ามสีเงินล้วนนะคะ แล้วก็ตัวแหนบเป็นสีทองนะคะ สำหรับตัวนี้เป็น สแตนเลสล้วนนะคะ แล้วก็แหนบสีเงินนะคะ ในส่วนของ body ที่เป็นสีก็จะมีตัว Kington Lace นะคะ สีด้ามแดงนะคะ ด้ามดำเป็นออกดำด้านๆนะคะ Broad Street แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ อ่า ตัว Royal Blue สีออกน้ำเงินเข้มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Waterproof นะคะ อ่า นะคะ คราวนี้ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็ลูกค้าออเดอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้เขาจะชื่อว่ารุ่น Tower Gay นะคะ เป็นรุ่น Jotter Premium ความพรีเมียมของเขาก็จะมีลวดลายเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของตรงนี้นะคะ อ่า ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าชอบสีสันประมาณไหนยังไงนะคะ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ อ่า ตัวอย่างงานนะคะ เดี๋ยวเราลองดู อ่า ก็ตรงทำชื่อในส่วนของตรงสีเงินนะคะ เวลาที่เราจะทำนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเป็นสีเข้มอย่างนี้ได้นะคะ เพื่อให้เห็นรายชื่อชัดๆอย่างนี้นะคะ อ่า นะคะ โอเค สวยงาม อ่า นะคะ ก็สำหรับงานโปรเจกต์นี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรานะคะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ เอ่อ ก็คือสั่งมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสำหรับที่หาข้อมูลนะคะ information เกี่ยวกับตัวปากกาแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ